เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติกันครับ วันนี้อยู่กับคุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดชเอียดปุ่มครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณณัฐเดชนะคะ ในวันนี้เองเนี่ยก็เรียกว่าข่าวสารการบ้านการเมืองมีมากมายนะคะ โดยเฉพาะประเด็นใหญ่ๆที่วันนี้เราหยิบยกมาทั้งฝ่ายนิติบัญญัติก็จะมีการพูดถึงเรื่องของคดีฮั้วเลือกสวกันต่อนะคะ เป็นในส่วนของความเคลื่อนไหวของสวนี่แหละที่ออกมาพูดถึงการขอให้ชะลอไปก่อนสำหรับการเปิดประชุมสมัยวิสามัญที่จะมีวาระเรื่องของการให้ความเห็นชอบบุคคลในองค์กรอิสระค่ะ
รวมไปถึงนะครับการ หารือในเรื่องของสารปนเปื้อนแม่น้ำกกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ติดตามกันในช่วงจับกระแสนิติบัญญัติครับ แต่ช่วงแรกครับ ความเคลื่อนไหวฝ่ายบริหารไปดูทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ ที่ออกมาตอบกรณีที่ทางอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนั้นไป ปาฐกถาที่ปปส.นะครับ เรื่องของยาเสพติด ซึ่งทางด้านของพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ ก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ถึงกรณีที่ทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.นั้น ได้เชิญทางอดีตนายกทักษิณในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ที่ปรึกษาประธานอาเซียนนะครับ มาปาฐกถาพิเศษ หัวข้อยาเสพติดอาชญากรรมข้ามชาติ มุมมองและความท้าทายต่อการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน บอกว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยแก้ปัญหายาเสพติดได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเนี่ยได้เพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นคุณดาวคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ก็เนื่องจากยาเสพติดเนี่ยเป็นอาชญากรรมที่เชื่อมโยงกันทั้งโลก อีกทั้งพื้นที่ผลิตเนี่ยอยู่ในสามเหลี่ยมทองคำอยู่ในพื้นที่อาเซียน และประเทศไทยก็เป็นจุดหมายปลายทางที่ถูกโจมตีเรื่องของยาเสพติด หรือยาบ้า และเป็นทางผ่านของยาพวกประเภทยาไอซ์เฮโรอีน เคตามีนนะครับ ซึ่งอดีตนายกทักษิณในอดีตนั้นเนี่ยมีประสบการณ์ในการสร้างพลังแผ่นดินเพื่อเอาชนะยาเสพติดได้ และปัจจุบันก็ยังเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียน จึงต้องการจะฟังแนวคิดและประสบการณ์ของนายทักษิณที่จะพูดโดยตรงกับผู้ปฏิบัติที่รับนโยบายมาจากรัฐบาล ซึ่งก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเร่งด่วน อีกทั้งเป็นภัยพิบัติแห่งชาติ ซึ่งทางรัฐมนตรียุติธรรมก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีวาระการเมือง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าร่วมรับฟังประโยชน์ก็ตกอยู่ที่ประชาชนครับ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ผู้สื่อข่าวเนี่ยถามคำถามกับพันตำรวจเอกทวีหลายประเด็นด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างก็เช่น การออกมาปรากฏตัวของนายทักษิณเนี่ยถือว่าเป็นความได้เปรียบในคดีของวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ใช่หรือไม่ที่ศาลมีการ เอ่อ เชิญไปพบอะนะคะ โดยพันตำรวจเอกทวีก็ตอบว่าไม่มี ไม่มีประเด็นเรื่องนี้ มีแต่เรื่องของประชาชน นักข่าวก็มีการถามถึงเรื่องของความกังวลว่านโยบายปราบปรามยาเสพติดเดิมของนายทักษิณอาจจะกลับมาใช้อีกครั้งหรือไม่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นการ เอ่อ ประกาศสงครามกับยาเสพติดก็แน่นอนว่ามีความสูญเสียเกิดขึ้นมากมายในขณะนั้นนะคะ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ยืนยันว่าประชาชนไม่ได้หวาดวิตกกลับเรียกร้องให้แก้ไขปัญหายาเสพติด แล้วรัฐบาลปัจจุบันก็ใช้หลักนิติธรรม บังคับใช้กฎหมายอย่างเฉียบขาด ผู้มีอิทธิพลพ่อค้ายาเสพติดจะต้องไม่อยู่เหนือกฎหมาย บางประเด็นก็ถูกหยิบยกมาถามเพิ่มเติม เช่นเรื่องของวิธีปฏิบัติเนี่ยมันอาจจะเกิดช่องว่างหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ทางพันตำรวจเอกทวีก็ตอบว่าเราแก้ปัญหาต้องการเอาชนะยาเสพติด ปัจจุบันก็จะเห็นได้ว่ามีการจับกุมยาเสพติดภายในประเทศได้เป็นจำนวนมาก ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความไม่ปกติ สะท้อนให้เห็นว่ายาเสพติดทะลักเข้ามา ก็ต้องอาศัยความร่วมมือกับประเทศรอบๆด้วย ถือเป็นโชคดีที่ทางอดีตนายกทักษิณถูกตั้งเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนด้วยค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ถามครับคุณธดาวคุณผู้ฟัง ถามว่าแล้วทำไมถึงไม่เชิญทางนายกรัฐมนตรีแพทองธารมาแสดงวิสัยทัศน์ ทางพันตำรวจเอกทวีเนี่ยก็บอกว่านายกเนี่ยประชุมเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ในฐานะที่กรรมการเร่งรัดแล้วก็ติดตามแก้ไขปัญหา อยากจะฟังประสบการณ์และทัศนคติโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความร่วมมือของอาเซียนที่ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศ ส่วนการปราบปรามยาเสพติดจะไม่ซ้ำรอยฆ่าตัดตอนในอดีตใช่หรือไม่ ทางพันตำรวจเอกทวีย้ำนะครับว่าพลวัตเปลี่ยนแปลงไปเยอะ รัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยต้องรับใช้ประชาชน ทุกข์ของประชาชนถือเป็นสิ่งสูงสุด เพราะปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหามั่นคงที่ได้รับผลกระทบอย่างถ้วนหน้า
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าช่วงเวลาที่มีการนัดมาปาฐกถากันนะคะ ที่สำนักงานปปส.
ทางอดีตนายกทักษิณเองก็ปรากฏตัวที่สำนักงานปปส.นะคะ เรียกว่าเป็นการปรากฏตัวเป็นครั้งแรกเลย ภายหลังที่มีข่าวลือว่านายทักษิณเนี่ยหลบหนีออกนอกประเทศก่อนศาลนัดไต่สวนในคดีพักรักษาตัวชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจโดยนายทักษิณนะคะเดินทางมาปาฐกถาพิเศษในวันนี้ ซึ่งเป็นการประชุมคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการดำเนินงานป้องกันและปราบปราม รวมถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติด ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เดินทางมาด้วยรถยนต์โรลส์รอยซ์นะคะ สีกรมท่า แล้วก็มีทางด้านรองนายกภูมิธรรม แล้วก็นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พันตำรวจเอกทวี แล้วก็ยังรวมไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรนะคะ ให้การต้อนรับ ซึ่งนายทักษิณนะคะ มีการโบกมือทักทายผู้สื่อข่าว ก่อนที่จะพูดว่ายังอยู่ดีกินดีไม่ได้ไปไหนค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็พยายามที่จะ อาสอบถามถึงความกังวลเกี่ยวกับการพิจารณาลงโทษแพทย์ตามมติแพทยสภานะครับของคณะกรรมการเสนอความเห็นสภานายกพิเศษของนายสมศักดิ์เทพสุจินต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ทางนายทักษิณเนี่ยก็ตอบว่าแก่แล้วเจ็ดสิบกว่าแล้วนะใจเย็นๆเนี่ยก็คือเป็นคำตอบที่ทางนักข่าวเองเนี่ยรุมล้อมกันถามอะครับ
ค่ะ
ก็เลยตอบมาแบบนี้นะครับจากนั้นเนี่ยคณะผู้บริหารสำนักงานปปส.เองก็ได้เชิญทางนายทักษิณนั้นได้เข้าห้องรับรองนะครับก่อนที่จะ ขึ้นปาฐกถาพิเศษในหัวข้อยาเสพติดอาชญากรรมข้ามชาติมุมมองและความท้าทายต่อการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนในฐานะที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีและที่ปรึกษาอาเซียนอย่างที่ได้บอกไปครับ
ค่ะ แน่นอนนะคะ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสมัยที่นายทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นการประกาศสงครามกับยาเสพติด เรียกว่าฮือฮามากเลยทีเดียว และแน่นอนว่าเมื่อถูกเชิญมาพูดที่สำนักงานปปส.
ครับ
ซึ่งก็เป็นหน่วยงานในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ก็อาจจะถูกจับตาเรื่องของการจะปัดฝุ่นนำนโยบายเมื่อสมัยก่อนนำมาใช้กับปัจจุบันก็มีความเป็นห่วงเป็นกังวลกัน และแน่นอนว่าการเชิญมาแบบนี้มันอาจจะสะท้อนนัยยะทางการเมืองบางอย่างหรือเปล่านักข่าวก็ติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดนะคะ นี่เป็นช่วงแรกที่นำมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามความเคลื่อนไหวของสมาชิกวุฒิสภานะคะ แน่นอนว่าในวันพรุ่งนี้จะเปิดสมัยประชุมวิสามัญ ก็มีในส่วนของวุฒิสภาเองเนี่ยจะมีวาระพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลในองค์กรอิสระด้วย ซึ่งทางสวบางกลุ่มก็มีการขอให้ยับยั้งออกไปก่อน เนื่องจากติดคดีฮั้วเลือกสวนะคะ เดี๋ยวจะได้มาติดตามรายละเอียดกันช่วงหน้ากับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ
ติดตามกันต่อกับจับกระแสนิติบัญญัติครับ อย่างที่บอกไว้ว่ามีความเคลื่อนไหวนะครับในเรื่องของกรณีสวนันทนาที่ได้ออกมายอมรับบอกว่าการเข้าชื่อเพื่อที่จะเสนอประธานวุฒิสภา ให้กลุ่มสวที่ถูกตรวจสอบในคดีฮั้วเลือกสวนั้นเพื่อให้เกิดการวินิจฉัยนะครับต่อสมาชิกภาพของสวกลุ่มดังกล่าว ซึ่งทางสวนันทนาก็ออกมาบอกว่าตอนนี้รายชื่อเนี่ยมีไม่ถึง ยี่สิบ คน ส่วนท่าทีนั้นก็จะแถลงต่อไปครับ
ค่ะซึ่งสวนันทนานันทวโรภาสนะคะสวกลุ่มพันใหม่มีการกล่าวถึงการเข้าชื่อสมาชิกวุฒิสภาจำนวน ยี่สิบ คนซึ่งตามกฎหมายแล้วเนี่ยบังคับไว้เลยก็คือจะต้องเข้าชื่อ หนึ่งในสิบ นะคะของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ก็คือ สองร้อย คนก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ คนเพื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยสมาชิกภาพของสวกลุ่มที่ถูกตรวจสอบในคดีฮั้วเลือกสวค่ะโดยเป็นการยื่นผ่านทางประธานวุฒิสภานะคะซึ่งสวนันทนาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยการเข้าชื่อดังกล่าวไม่น่าที่จะครบตามที่กำหนดไว้ส่วนจะเดินหน้าเข้าชื่อดังกล่าวต่อหรือไม่ทางกลุ่มอยู่ระหว่างการหารือแล้วก็จะแถลงท่าทีอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบแปด พฤษภาคม นอกจากนี้ก็ยังมีการกล่าวถึงการประชุมวุฒิสภาที่จะมีขึ้นในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมด้วยโดยยืนยันนะคะว่าจะยื่นญัตติโดยนายเทวฤทธิ์มณีฉายกลุ่มสวพันใหม่เช่นเดียวกันเพื่อให้ที่ประชุมวุฒิสภาชะลอการลงมติเลือกองค์กรอิสระออกไปก่อนค่ะ
ซึ่งในช่วงเปิดสมัยประชุมสภาสมัยวิสามัญนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนั้น โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับก็ได้กำหนดวาระพิจารณาเรื่องที่ทางสภาผู้แทนราษฎรได้ผ่านการพิจารณาของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ก็ได้แก่พรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพรก.ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ นอกจากนั้นคือการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นการตั้งคณะทำงานศึกษาคู่ขนานกับที่ทางสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาเนื้อหาและมีรายงานที่กรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้ว สอง ฉบับครับ
ขณะที่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะคะ ก็จะมีวาระพิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและอัยการสูงสุดแล้วก็ลงมติให้ความเห็นชอบผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งปปช.ด้วยซึ่งแน่นอนว่าประเด็นวันที่ สามสิบเนี่ยแหละคุณผู้ฟังคุณณัฐเดช
ครับ
ที่จะมีการยื่นญัตติขอให้ชะลอไปก่อนนะคะเนื่องจากติดคดีฮั้วสวที่กำลังอยู่ในขั้นตอนตามกฎหมายค่ะ
อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับเกี่ยวกับคดีฮั้วเลือกสวซึ่งวันนี้เองทางสวฉัตรวัฒน์ก็ออกมาแถลงนะครับย้ำบอกว่าการกล่าวหากรณีฮั้วเลือกสวนั้นเป็นการบั่นทอนความเชื่อมั่นองค์กรนิติบัญญัติครับพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรประธานกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบและการเสริมสร้างธรรมาภิบาลวุฒิสภานะครับพร้อมด้วยพันตำรวจเอกกอบอัจนากิติโฆษกคณะกรรมาธิการการกฎหมายและการยุติธรรมวุฒิสภาได้แถลงข่าวคดีฮั้วเลือกสวบอกว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าในช่วงนี้เนี่ยมีการนำกฎหมายมาหาประโยชน์ทำให้เกิดปัญหาความวุ่นวายในบ้านเมืองเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ทำตามหน้าที่ให้เป็นไปตามกฎหมายโดยใช้กฎหมายในทางการเมืองมีการกล่าวหาฝ่ายนิติบัญญัติก็คือวุฒิสมาชิกซึ่งเป็นองค์กรที่ใช้กฎหมายแทนประชาชนว่ากระทำการฮั้วการเลือกตั้งหรือได้มาซึ่งสวโดยมิชอบจึงขอแถลงข้อเท็จจริงนะครับว่าวุฒิสมาชิกชุดปัจจุบันเป็นชุดที่สิบสามเนี่ยได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายมีเสียงบางช่วงบางตอนนะครับของสวฉัตรวัฒน์เดี๋ยวไปรับฟังกันครับ
เป็นที่ทราบกันดีว่า ในในช่วงนี้มีการนำกฎหมาย มาหาประโยชน์มาทำให้เกิดปัญหาวุ่นวายในบ้านเมือง ไม่ เจ้าที่ของรัฐ ไม่ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมือง ขณะนี้ ได้มีการกล่าวหา ฝ่ายนิติบัญญัติ วุฒิสมาชิกนะครับ ซึ่งเป็นองค์กร เป็นหน่วยงานที่ใช้กฎหมายแทนพี่น้องประชาชน ว่า กระทำการ ฮั้วการเลือกตั้งได้มาโดยไม่ชอบนะครับในฐานะกรรมาธิการการกฎหมายและการยุติธรรม จึงขอแถลงข้อเท็จจริงให้พี่น้อง และสื่อมวลชนได้รับทราบว่า วุฒิสมาชิกชุดปัจจุบันซึ่งซึ่งเป็นชุดที่สิบสามเนี่ย ได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย ตามรัฐธรรมนูญนะครับ เรา ปฏิบัติตาม กฎหมายเกี่ยวกับการได้มาซึ่งสว แล้วก็ระเบียบข้อบังคับเงื่อนไขที่กกกกำหนด ได้การได้รับการรับรองตามกฎหมาย ปฏิบัติการปฏิบัติหน้าที่ภายใต้รัฐธรรมนูญและข้อบังคับในการประชุม นะครับเพราะฉะนั้นการที่มากล่าวหาว่ามีการฮั้วสวเนี่ย เป็นการใช้ถ้อยคำที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อองค์กรนิติบัญญัติของรัฐ โดย คนกลุ่มหนึ่งซึ่ง ไม่สำนึกหรือนำพาในการที่จะเคารพกฎเกณฑ์กติกาการปกครองบ้านเมือง พยายามสร้างให้เกิดวิกฤตขึ้นในประเทศ อย่างน้อยผู้ที่มีหน้าที่ ทำตามกฎหมายซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐที่สำคัญ นะครับ หน่วยงานหนึ่ง นะ มีหน้าที่ทำกฎหมายตามกรอบที่กฎหมายกำหนดแต่ไม่ทำ ไปทำกฎหมาย ที่อยู่นอกกรอบตัวเอง ก่อให้เกิดความเสียหายกับหน่วยงานอื่น นะครับ ท่านรู้ดีว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้จัดตั้งขึ้นมาตั้งแต่ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ โดยมีเจตนารมณ์เพื่อ ให้พนักงานสอบสวนในคดีในกรมสอบสวนคดีพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่เป็นกลาง เพื่อก่อให้เกิดความยุติธรรม ให้กับ หน่วยงานองค์กรพี่น้องประชาชน แต่กลับใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในทางการเมือง
คราวนี้ค่ะมาติดตามการทำงานของคณะกรรมาธิการวุฒิสภากันบ้างนะคะ เรื่องของสารปนเปื้อนในแม่น้ำกกที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการติดตามอย่างเข้มข้นเลยจากฝ่ายนิติบัญญัติทั้งสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ในส่วนของวุฒิสภาผ่านคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งได้หยิบยกแนวทางการแก้ไขปัญหาสารมลพิษปนเปื้อน และการบำบัดฟื้นฟูแม่น้ำกกและแม่น้ำสายในจังหวัดเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่รวมไปถึงการตรวจสอบคุณภาพน้ำมาพูดคุยนะคะ มีการเชิญอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ แล้วก็เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือผู้แทนเข้ามาร่วมประชุม ซึ่งทางกรมควบคุมมลพิษค่ะ ก็แจ้งกับคณะกรรมาธิการว่าติดภารกิจในพื้นที่ ก็เลยไม่ได้ส่งตัวแทนมาร่วมประชุมค่ะ
โดยนายชีวภาพชีวธรรมประธานคณะกรรมาธิการนะครับก็กล่าวก่อนเริ่มต้นการประชุมบอกว่าขณะนี้เนี่ยมีแม่น้ำสองสายที่มีปัญหาเรื่องของสารปนเปื้อนก็คือแม่น้ำกกและแม่น้ำสายปีที่แล้วมีข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษนะครับบอกว่ามีสารปนเปื้อนในแม่น้ำจากภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยพบว่ามีการทำเหมืองในประเทศเพื่อนบ้านใกล้แหล่งน้ำจึงมองว่าต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเพราะการสร้างเขื่อนดักตะกอนนั้นเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุจะทำได้ต่อเมื่ออยู่ในขั้นตอนการฟื้นฟูดังนั้นเนี่ยจึงควรเดินหน้าเจรจาหรือว่าสุดท้ายอาจจะต้องฟ้องร้องโดยใช้กฎหมายระหว่างประเทศถ้าจำเป็นเนี่ยก็ต้องทำ นอกจากนี้เรื่องสำคัญก็คือการทำความเข้าใจกับประชาชนต้องมีการแจ้งข้อมูลที่ถูกต้องและชี้แจงเรื่องความเสี่ยงกับประชาชนว่ามันอันตรายระดับไหนวันนี้เนี่ยเท่าที่เห็นข้อมูลเนี่ยยังไม่นิ่งยังมีความแกว่งไปแกว่งมาอยู่นะครับ
ส่วนกรณีแม่น้ำสายนะคะ สวชีวภาพบอกว่าคณะกรรมาธิการก็จะเน้นเรื่องสิ่งก่อสร้างที่รุกล้ำลำน้ำ เพราะว่าจากการศึกษาเนี่ยพบว่าการก่อสร้างตึกขนาดใหญ่ไม่ได้รับอนุญาต ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องแจ้งความดำเนินคดี ซึ่งหนึ่งปีที่ผ่านมาพบว่าไม่ได้ดำเนินคดีก็ต้องตอบให้ได้ เพราะนี่เป็นการทำผิด ไม่ว่าจะขนาดใหญ่แค่ไหนก็ต้องรื้อถอนซึ่งในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านเองเนี่ยหากรุกล้ำก็ต้องรื้อถอนเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันต้องเริ่มกันที่ฝั่งไทยก่อนตามกฎหมายของไทยก่อนนะคะ ส่วนที่ขณะนี้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและประชาชนเองก็กังวลเรื่องของสารปนเปื้อนที่มากับน้ำด้วย นายชีวภาพก็บอกว่าแน่นอนในที่ประชุมวันนี้ก็จะได้หยิบยกเรื่องนี้มาพูดคุยกันด้วย ซึ่งก็เป็นหนึ่งในกลไกของความพยายามที่จะแก้ไขปัญหา มลพิษปนเปื้อนในแม่น้ำกก ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นวิกฤตใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้แน่นอนนะครับว่ามีการประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่อที่จะพิจารณา หลักๆเลยก็คือร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับพิจารณากันไปยาวๆเลยจนถึงวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับก็จะมีการลงมติอย่างไรต่อไปซึ่งคุณผู้ฟังเองก็สามารถติดตามรับฟังการถ่ายทอดเสียงหรือว่าถ้ามีเวลาอยู่หน้าจอก็
ค่ะ
ติดตามการถ่ายทอดทางช่อง สิบ ทีวีรัฐสภาได้หรือจะฟังเสียงก็ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับวิทยุรัฐสภาได้และก็กลับมาติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับจากรายการสถานีนิติบัญญัติได้เช่นเคยนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้คุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปุ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ